ไวน์เสียไวน์ไม่เสีย เป็นยังไง ดมให้รู้ ชิมให้เป็น เด็กคลิปนี้รู้กันครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์อย่าลืมเปิดซับไตเติลกันนะครับ กด ซี ซี ข้างล่างได้เลยครับ เคยไหมครับไปร้านอาหารนะครับ แล้วก็เวลาที่พนักงานเสิร์ฟนะครับ หรือว่า sommelier เนี่ยเขาเอาไวน์มาให้เราเนี่ยเขาจะเปิดมาแล้วก็รินให้เราชิมนิดนึงก่อนนะครับ เคยสงสัยกันไหมว่าเขาทำเพื่ออะไรนะครับ และเขาจะเอาจุก cork มาให้เราดูด้วยทำไมนะครับ เราไม่ได้ดื่มจุก cork ซะหน่อย จริง ๆ แล้วนะครับธรรมเนียมการที่ sommelier นะครับเขารินไวน์นะครับเพื่อให้เรา taste นิดนึงก่อนที่เขาจะเสิร์ฟไวน์ให้กับ แขกทั้งโต๊ะเนี่ย มันมีที่มาที่ไปก็คือมันเป็นการให้คุณชิมก่อนว่าไวน์ขวดนั้นน่ะ เสียหรือเปล่า แล้วก็อยู่ในสภาพที่ ดีหรือไม่ หรือว่าไวน์ขวดนั้นเนี่ยเสียแล้วก็มี fault เรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วก็คือถ้าไวน์ขวดนั้นเสียนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะเปลี่ยนขวดเป็นขวดใหม่ได้ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ไวน์ที่เรากำลัง taste อยู่นะครับนะมันเสียหรือไม่เสียยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีอาการนะครับของไวน์ที่เสียนะครับมาฝากกัน เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นอาการที่เรียกว่าพบบ่อยนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นอะไรที่คือคนพูดถึงเยอะมาก แล้วก็เป็นอาการไวน์เสียที่ทุกคนยอมรับมากที่สุดนะครับ ก็คืออาการที่เรียกว่าไวน์ cork นั่นเองไวน์ cork นะครับก็จะเกิดจากการที่สารเคมีนะครับที่เรียกว่า TCA นะครับ หรือว่าไตรคลอโรอะนิโซลมันไปปนเปื้อนอยู่ใน cork ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเกิดได้กับทุก cork ถึงแม้ว่ากระบวนการผลิตเนี่ย จะทำโดยเรียกว่าควบคุมคุณภาพอย่างเต็มที่ก็ตามนะครับ แต่มันก็ยังจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สาร TCA เนี่ยมันสามารถเข้าไปปนเปื้อนใน cork ที่เป็นธรรมชาติได้ ซึ่งอาการนะครับที่เราจะสังเกตเห็นชัดเจนมากๆเลยก็คือเมื่อเราดมไวน์นะครับ เพราะว่าไวน์ที่มีสาร TCA ไปปนเปื้อนหรือว่า cork wine นะครับก็คือจะมีกลิ่นที่ไม่น่าพึงประสงค์มากๆ อย่างกลิ่นของกล่องกระดาษเก่าๆนะครับ เปียกๆนะครับชื้นๆนะครับ หรือกลิ่นแบบประมาณ เชื้อรานะครับที่มันอับๆตุๆนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเปิด เปิดไวน์ขึ้นมานะครับ แล้วแบบว่าเอ้ยขวดนี้เราเคยดื่มปกติมันกลิ่นหอมสดชื่น fruity นะครับ แล้วปรากฏว่าเปิดอีกทีแล้วมันแบบ กลิ่นเหมือนแบบเราเดินเข้าไปในห้องเก็บของมีแต่ลังกระดาษเก่าๆอะไรเงี้ย ซึ่งไวน์ตัวนั้นนะครับก็จะมีอาการ cork นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราดื่มไวน์ที่มัน cork นะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่ารสชาติเนี่ย มันจะแบนๆนะครับ ไม่ค่อยมีกลิ่น ไม่ค่อยมีอะไรให้ค้นหาเท่าไหร่ แล้วก็ มันจะจืดๆแล้วก็มีกลิ่นที่แบบว่า เหม็นๆอย่างเงี้ยมันโชยมานะครับ ซึ่งอาการ cork เนี่ยจริงๆแล้วคือมันมีหลายระดับเหมือนกัน ก็คือตั้งแต่ cork น้อยๆนะครับ ไปจนถึงแบบ cork แบบว่าโอ้โห แค่ดมก็แทบจะเอาแก้วโยนหนีเลยอะไรก็ตามนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกก็คืออาการไวน์ cork เนี่ยเป็นอาการที่เขาเรียกว่า common นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนคือยอมรับนะครับ ก็คือถ้าเราเจอไวน์ที่ cork นะครับ เราสามารถที่จะบอก sommelier หรือบอกเจ้าของร้านหรือว่าพนักงานเสิร์ฟได้เลยว่า เเราขอเปลี่ยนไวน์ขวดใหม่นะครับ เพราะอันนี้คือชัดเจนมากว่ามันเสียแน่นอน ถัดจากไวน์ cork นะครับก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่า oxidize ครับ ซึ่ง สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ก็คือสามารถมองได้เลยว่าไวน์เนี่ยน้ำไวน์มันจะออกไปสีน้ำตาลมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นไวน์ขาวนะครับ ก็คือจะออกไปทางโทนน้ำตาล หรือว่าจะเป็นไวน์แดงก็ตามนะครับ ก็คือนึกง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับเวลาเราปอกแอปเปิลนะครับ ปอกตอนแรกเนี่ยเนื้อมันจะขาวใช่ไหมครับ พอทิ้งไปแป๊บเดียวก็คือเนื้อแอปเปิลเนี่ยก็คือจะกลายเป็นสีน้ำตาลคล้ำเลยจริงๆ สาเหตุนะครับมันเกิดจากการที่ออกซิเจนนะครับมันไปทำปฏิกิริยาหรือไป oxidize น้ำไวน์นะครับทำให้ไวน์มันแก่ลง เหมือนกับเวลาผิวเรานะครับก็คือโดนออกซิเจนปุ๊บก็คือทำให้หน้าเราแก่ลงเหี่ยวลงย่นลงเป็นต้น และนอกจากสีนะครับที่คล้ำแล้วก็เป็นน้ำตาลมากขึ้นนะครับก็คือกลิ่นก็ด้วยนะครับก็คือกลิ่นของไวน์ที่ถูก oxidize มากจนเกินไปนะครับก็คือมันจะออกเป็นกลิ่นแบบเหมือนกับออกไปทางผลไม้แห้งนะครับกลิ่นหญ้าๆนะครับกลิ่นแบบว่า ไม่ถึงกับเหม็นนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบกลิ่นตุๆที่ไม่ค่อยจะ สดชื่นไม่ค่อยจะ refreshing เท่าไหร่นะครับแล้วก็ความรู้สึกก็คือเหมือนกับถ้าเราไปดมแอปเปิลที่มันแบบว่าทิ้งไว้จนแห้งอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือจะเป็นกลิ่นไวน์ที่ออกไปทาง oxidize ครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็คือ oxidize เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับเกิดได้ที่เป็นปัญหามากๆเลยก็คือเกิดจากกระบวนการเก็บนะครับที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีหรือเทคนิคการทำไวน์นะครับมันได้ก้าวหน้าไปไกลมากๆจนขณะที่ปัญหาการ oxidize ระหว่างที่ทำไวน์เนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยมากๆเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากที่ winemaker เข้าบรรจุขวดเสร็จแล้วนะครับก็คืออาการ oxidize เนี่ย เกิดได้บ่อยมากๆนะครับอย่างที่บอกก็คือจากการที่เราเก็บไวน์โดยไม่ถูกวิธี ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าไวน์นะครับที่เก็บมานะครับมันไม่ได้เก็บใน cellar ที่ควบคุมอุณหภูมิได้ดีพอนะครับจุก cork เนี่ยมันก็จะขยายหดขยายหดจนในที่สุดก็คือออกซิเจนเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปเนื้อเข้าไปในน้ำไวน์ได้นะครับแล้วก็ไป oxidize ไวน์ในขวดได้ เร็วมากกว่า การ aging ทั่วๆไปนะครับหรือว่า คือ extreme case หรือว่าเคสแบบรุนแรงหน่อยก็คือแบบขยายหดจนจุก cork มันถูกดันออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ ไวน์เนี่ยระเหยได้แล้วออกซิเจนเข้าไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไวน์พวกนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าแก่เร็วกว่าปกติ อาการไวน์ oxidize ครับจริงๆก็คือเป็นอาการที่เรียกว่าไวน์เสียเหมือนกันเพราะอย่างที่ผมบอกก็คือเกิดจากการเก็บไวน์ที่ไม่ถูกวิธีเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอไวน์ที่ oxidize นะครับก็คือสามารถที่จะแจ้งกับ พนักงานหรือ sommelier ได้เหมือนกันว่าขวดเนี้ย มันคือไวน์เสีย นะครับก็คือสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วนะครับอาการที่ไวน์ oxidize มันไม่ได้แปลว่าไวน์เสียเสมอไปนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสไตล์การทำไวน์ของแต่ละ winemaker ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีไวน์บางตัวนะครับที่เขาตั้งใจทำออกมาให้เป็นสไตล์ค่อนข้าง oxidize หน่อยนะครับเป็นต้นว่าเป็น Vin Jaune นะครับจากจูรานะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบ fortify wine อย่างพวก port wine หรือเป็นเชอร์รี่ก็ดีนะครับซึ่งโดยวิธีการทำไวน์ด้วยกรรมวิธีแล้วก็ด้วยสไตล์ของไวน์แล้วนะครับ เขา ตั้งใจเลยให้มันมีการ oxidize มากกว่าปกตินะครับหรือว่าจะเป็นไวน์ที่สมัยนี้แบบคนนิยมมากๆอย่าง orange wine นะครับ orange wine ก็คือจะเป็น character ที่แบบออก oxidize เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่า oxidized wine เป็นไงเนี่ยผมแนะนำเลยว่าก็ก็คือไปหาไวน์พวกนี้นะครับมาดื่มมาดมนะครับแล้วก็จะได้ get ได้เข้าใจนิดนึงว่า oxidize เนี่ยอาการมันประมาณนี้แต่อย่างที่บอกก็คือ มันไม่ได้แปลว่าจะเสียเสมอไปนะครับก็คือต้องขึ้นอยู่กับว่าไวน์ ขวดนั้นอายุเท่านั้นพันธุ์องุ่นแบบนั้นสไตล์แบบนั้นเนี่ย มัน รสชาติมัน off ไปขนาดไหนตรงข้ามกับ oxidation นะครับก็คือจะเป็นพวกกลิ่นนะครับหรือรสชาติที่เรียกว่า reduction หรือ reductive นะครับตรงนี้ มันจะเกิดจาก ซัลเฟอร์ที่อยู่ในไวน์เป็นหลักนะครับก็คือกลิ่นเนี่ยถ้าเรานึกตามก็คือจะเป็นกลิ่นเวลาเหมือนกับเวลาเราจุดไม้ขีดใหม่ๆนะครับก็คือกลิ่นเหมือนดินปืนประมาณนั้นนะครับจริงๆแล้วซัลเฟอร์นะครับก็คือมันจะมีอยู่ในไวน์อยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นสารในธรรมชาติที่เขาเติมลงไปใน ระหว่างการทำไวน์เพื่อทำให้ไวน์เนี่ยมัน stable มากขึ้นนะครับและทำให้พวกแบคทีเรียก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้แบบร่าเริงจนเกินไปนักทำให้ไวน์มันเสียได้นะครับก็คือมันเป็นอะไรที่ เกิดขึ้นแล้วก็ใช้อยู่แล้วในการทำไวน์แล้วก็เป็นสารที่แบบ เกิดระหว่างการ ferment ก็มีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือ ถ้ามันเยอะจนเกินไปนะครับหรือซัลเฟอร์มันเยอะจนเกินไปแล้วกระบวนการทำไวน์เนี่ยเขาไม่ได้มีการระมัดระวังแล้วก็ควบคุมอย่างดีพอเนี่ยก็คือมันจะทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่น่าพึงประสงค์อย่างกลิ่นแบบ เหมือนกับกลิ่นไข่เน่านะครับหรือว่ากลิ่นแบบผักกาดต้มเน่าๆอะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วถ้ามันมีในปริมาณที่มันไม่มากจนเกินไปนะครับก็คือมันกลับกลายเป็นอีกหนึ่ง character ที่แบบว่าทำให้ไวน์มัน unique น่าสนใจมากขึ้นนะครับอย่างเป็นต้นว่า ไวน์จาก Sauvignon Blanc นะครับที่ทำจากปลูกบนดิน ที่เป็น flint หน่อยนะครับแถวปูเย่ฟูเม่เนี่ยก็คือไวน์เนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบเหมือนดินปืนอยู่ในไวน์นะครับก็จะทำให้ไวน์มันแบบเออ มีมิติมากขึ้น รสชาติ complex มากขึ้นเป็นต้น ซึ่งตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือ winemaker เนี่ยเขาต้องพยายามควบคุมนะครับไม่ให้อาอาการ reduction เนี่ยมันมีมากจนเกินไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดรวมๆเลยนะครับก็คือ oxidation กับ reduction เนี่ย มันเป็นเหมือนคนละขั้วของ wine making นะครับ แล้วก็คือ wine maker หลายท่านก็คือเขาก็จะมีสไตล์ที่เขาชอบเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็เขาก็จะพยายามทำไวน์ให้ได้ไปในทิศทางประมาณนั้น ต่อไปนะครับก็คือเป็น กลิ่นนะครับหรือรสชาติที่เกิดจากการที่ไวน์เนี่ยมี วี เอ นะครับหรือ volatile acidity สูงจนเกินไปนะครับ วี เอ เนี่ยนึกง่ายๆก็คือจริงๆแล้ว กลิ่นเนี้ยมันจะชอบมาคู่กับไวน์ที่เกิดการ oxidize นะครับ วี เอ นึกง่ายๆนะครับกลิ่นก็คือจะเป็นกลิ่นของ น้ำส้มสายชูนะครับหรือว่าจะเป็นกลิ่นของน้ำยาทาเล็บนะครับอันนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่ sommelier หรือว่า wine expert ทั้งหลายก็คือจะเทียบกับ วี เอ นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับ วี เอ เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสไตล์ของ wine เหมือนกันนะครับ winemaker บางท่านนะครับก็อาจจะตั้งใจให้ไวน์เนี่ยมันมี วี เอ นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าพอมี วี เอ เยอะเนี่ยมันจะทำให้ ไวน์มัน complex มากขึ้นนะครับมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็มี character ที่มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า ถ้ามันเยอะจนเกินระดับระดับหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราชิมปุ๊บแล้วแบบไวน์มันแบบน้ำส้มสายชูแล้วกลิ่นมันแบบว่า ไม่ไหวแล้วมันเตะจมูกมันแหลมมันฉุนจมูกจนเกินไป อันนี้ก็คือเราก็ถือว่าเป็นไวน์เสียได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือมันจะเป็นอะไรที่ เป็น subjective นิดนึงนะครับก็อยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบจริงๆ คือถ้าเรากินแล้วเราไม่ชอบมันก็อาจจะแปลว่าเราไม่ชอบไวน์ในสไตล์ที่มีพวกนี้เยอะจนเกินไปนะครับแต่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสารเคมีหรือว่าอาการที่แบบคนชอบพูดเกี่ยวข้องกับอาการที่ไวน์มันเสียนะครับต่อไปนะครับก็คือเป็นอาการที่เรียกว่า Brett นะครับซึ่งเกิดจากยีสต์ธรรมชาตินะครับที่ชื่อว่า Brettanomyces นะครับตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วไม่ได้แปลว่าไวน์มันจะ faulty เสมอไปนะครับเพราะจริงๆแล้วมี wine maker หลายคนมากนะครับที่ตั้งใจจะให้ มีอาการนี้เกิดขึ้นหรือว่ามีกลิ่นแบบนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วไวน์ที่มี Brett นะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่มีกลิ่นตุๆนะครับของพวกถ้า หลักๆเลยก็จะเป็นกลิ่นของ barnyard นะครับกลิ่นของเขาเรียกว่าในไร่ในสวนนะครับกลิ่นฟาร์มนะครับกลิ่นแบบคาวๆกลิ่นสาบๆของสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นหรือว่ากลิ่นออกไปทางแบบว่าหนังเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือ ถ้ามันมีในปริมาณที่ balance นะครับกับส่วนประกอบอื่นๆหรือกลิ่นอื่นๆของไวน์นะครับก็คือมันจะเป็นตัวที่เพิ่มความซับซ้อนเพิ่มความ complex ของไวน์ได้ทำให้ไวน์ตัวนั้นๆนะครับก็คือน่าสนใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆคือไวน์ที่เรียกว่า brett เนี่ยคือมันอาจจะเกิดโดยที่เกิดจากการที่ winemaker นะครับเขาไม่ได้ระวังนะครับหรือเกิดจากการที่แบบใน cellar มันไม่สะอาดนะครับก็คือเกิดจากความผิดพลาดของ winemaker ก็ได้นะครับหรือเกิดจากการที่ winemaker เขาตั้งใจเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเวลาเราเปิดไวน์นะครับแล้วมีกลิ่นแบบที่ผมบอกเข้าไปนะครับก็คือถ้าไวน์ที่เขาตั้งใจนะครับก็คือมันจะต้องมี component อื่นๆมีกลิ่นอื่นๆมีรสชาติอื่นๆมา balance ให้ไวน์มันเขาเรียกว่ามีรสชาติที่ดีได้นะครับแต่ว่าถ้ามันมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ มันก็จะเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แทนแล้วก็จะทำให้ไวน์รสชาติมันแบบว่าดื่มไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากดื่มไวน์หรือดมไวน์ที่แบบเหมือนกับเข้าไปใน เล้าเป็ดเล้าไก่อยู่ใช่ไหมซึ่งอาการ brett ที่ผิดพลาดนะครับก็คือ winemaker เนี่ยจะกลัวกันมากเลยนะครับมีแบบบางคนที่ผมเคยรู้จักนะครับเขาแบบ ไวน์เขาเกิดอาการ brett นะครับแล้วแบบว่ากว่าจะแก้กว่าจะทำความสะอาด cellar จน มันแบบ brett มันไม่มีนะครับก็คือใช้เวลาแบบเป็นหลายปีหลายวินเทจเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของตะกอนไวน์ หลายท่านนะครับที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับอาจจะเคยเห็นว่าแบบเออเวลาเราดื่มไวน์แดงนะครับพอจะหมดขวดปุ๊บเฮ้ยทำไมมันมีตะกอนเป็นตะกอนแบบสีเข้มๆอยู่ก้นขวดนะครับหรือว่า จะเป็นไวน์ขาวก็ตามนะครับเราไปเจอตะกอนที่เป็นผลึกใสๆอยู่ในขวดถามว่าอันนี้คือเป็นอาการของไวน์เสียหรือเปล่าอันนี้จริงๆบอกได้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่อาการไวน์เสียนะครับเพราะว่ามันเป็นอาการของไวน์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับเริ่มจากไวน์แดงก่อนนะครับก็คือไวน์แดงเนี่ยตอนที่มันเด็กๆอยู่นะครับมันก็จะมีเม็ดสีนะครับ ซึ่งเป็นเม็ดเล็กๆเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับลอยน้ำได้อยู่พอไวน์มี aging มากขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้เม็ดสีที่ลอยน้ำเนี่ยมันก็จะจับกันนะครับแล้วก็เป็นโมเลกุลใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งก็คือมันจะจมน้ำลงมาทำให้ตกออกมาเป็นตะกอนไวน์ที่อยู่ก้นขวดได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นกระบวนการ aging ที่เกิดขึ้นตามปกติของไวน์แดงทั่วไปสำหรับไวน์ขาวเนี่ยเราจะไม่เจอตะกอนที่เป็นสีเข้มๆนะครับแต่เราจะเจอผลึกนะครับที่เป็นสีใสๆนะครับตรงนี้เกิดจากการที่ acid นะครับของไวน์ขาวโดยเฉพาะในไวน์ขาวที่ เขตหนาวๆนะครับก็คือมันตกผลึก นะครับลงมานะครับตรงนี้เป็นกระบวนการที่เรียกว่า ตามธรรมชาติเหมือนกันเพียงแต่ว่า winemaker นะครับเขาจะมีวิธีการป้องกันนะครับก็คือ มีการนำไวน์เนี่ยไปอยู่ในอุณหภูมิเย็นจัดนะครับหรือว่าใช้สารเคมีเพื่อให้พวก acid ที่มันสูงจนเกินไปเนี่ยมันตกผลึกลงมาแล้วก็ป้องกันการที่มันไปเกิดผลึกที่หลังนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย บางที การทำไวน์สมัยใหม่นะครับหรือสมัยปัจจุบันที่เน้นแบบว่า ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีการใช้สารเคมี ไม่มีการทำอะไรกับไวน์มากมายเนี่ยก็คือมันจะทำให้อาการเนี่ยมันเกิดขึ้นได้สำหรับไวน์ที่ไม่มีการฟิลเตอร์เลย ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่อาการไวน์เสียแต่อย่างใด แล้วก็ไอ้ผลึกนะครับก็คือจริงๆสามารถ ดื่มได้กินได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด และนี่นะครับก็คืออาการของไวน์นะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับไวน์เสียนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้นคลิปนะครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าไวน์เสียเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นสไตล์ของ winemaker คนนั้นๆ หรือว่าเป็นสไตล์ของไวน์ในเขตนั้นๆ หรือว่าพันธุ์นั้นๆ ก็ได้ หวังว่าคงจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถไปดื่มไวน์แล้วก็เริ่มเข้าใจมันมากขึ้นว่า อ๋อ oxidation นะครับ กลิ่นเป็นอย่างนี้ reduction กลิ่นเป็นอย่างนี้นะครับ brett เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้ไป ลองดูกันต่อว่าเราชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ แล้วก็ไวน์เสียหรือไม่เสียยังไงนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้อง ไปลอง ดมลองดื่มกันดูนะครับ แล้วก็และที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเวลาที่เราไปสั่งไวน์ที่ร้านอาหารนะครับ เปิดมาแล้วปรากฏว่ากลิ่นเราไม่ชอบเลยรสชาติเราไม่อร่อยเลยนะครับ ตรงนี้ขอบอกเลยว่าเปลี่ยนไม่ได้นะครับ นอกเสียจากว่าคุณจะเลือกไวน์ขวดหน้านะครับ ให้ถูกปากตัวเองมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเลือกยังไงให้ตัวเองชอบนะครับ ให้ตัวเองโดนนะครับ ก็อย่าลืมไปชมคลิปก่อนๆของผมได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ